สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะ เป็นการดูดวงความรักในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มีนาคมนะคะ สำหรับชาวพิจิกที่เข้ามาชมนะ ลัคนาพิจิกก็ตามแต่หรือชาวส่องก็ตามแต่นะคะ อ่า อย่างที่แอนบอกทุกครั้งนะ คลิปแบบนี้เป็นคลิปที่ general นะคะ ดูดวงทั่วไป เป็นพลังงานรวมนะคะ ถ้าสมมุติว่าการกระทำของคุณกับการกระทำของเขาจะสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าถ้าดูแล้วรู้สึกตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลยเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคลิปมันเป็นคลิปทั่วไปนะ ไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อชาวพิจิกท่านใดท่านหนึ่งนะคะ โอเค สำหรับชาวพิจิกไพ่ที่ท่านเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกที่แอนได้จากไพ่เลยนะ ก็คือ ปัญหาที่คุณพบเจอมาในเรื่องของความรักนะคะ ปัญหาที่มันทำให้คุณเจ็บปวด ปัญหาที่คุณอ่าต้องตามตื้อตามง้อขอความรักจากเขาโดยที่เขาไม่สนใจ หรือความรักเก่าที่มันจบไป แต่คุณยังคงเสียดายนะคะ คุณยังคงอาลัยอาวรณ์อยู่ในที่สุดนะ คุณตัดสินใจที่จะจบมันนะคะ คุณตัดสินใจที่จะจบมันหลังจากที่อยู่คุณรอให้เขาคนนั้นของคุณแก้ปัญหา คุณรอให้เขาคนนั้นเป็นฝ่ายเข้ามาพูดจา คุณรอให้เขาคนนั้นเป็นฝ่ายทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แต่เขาไม่ทำอะไรนะคะ ในที่สุดคุณเป็นคนตัดสินใจที่จะลุยที่จะเผชิญที่จะตั้งรับกับปัญหานั้นเพียงลำพังแล้วนะคะ ตอนนี้ตัดสินใจจบนะคะ จบทุกอย่างนะคะ บางท่านเนี่ยตัดสินใจฉับพลันอาจจะคืนนี้ยังเสียใจอยู่เช้าวันรุ่งขึ้นพอแล้ว แบบนั้นนะคะ เป็นอะไรที่ปัจจุบันทันด่วนนะคะ คุณตัดสินใจที่จะใช้เหตุใช้ผลนะคะ มากกว่าใช้ความรู้สึกแล้วเข้ามาหักล้างปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ สำหรับชาวพิจิกนะ รู้จักป้องกันตัวเองนะคะ รู้จักป้องกันตัวเองจากอะไรก็ตามที่มันเคยทำให้คุณเจ็บช้ำอะนะ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระได้แล้วนะคะ ซึ่งแอนรู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ชาวพิจิกบางท่านเนี่ยนะคะ เข้มแข็งได้แบบนี้นะคะ ความรู้สึกจากไพ่เนี่ยคือทุกปัญหาที่คุณเคยเผชิญมาเนี่ย มัน มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะรู้สึกว่าฉันอยู่กับตรงนี้มานานเกินไปแล้ว ฉันเจ็บปวดเพื่อมันมานานเกินไปแล้วนะคะ และฉันเป็นฝ่ายที่วิ่งตามคุณมานานเกินไปแล้ว อะไรแบบนั้นเลยนะคะ คือคุณรู้สึกเลยว่าถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะต้องเป็นคนใหม่ ที่คุณจะต้องก้าวไปสู่โลกใบใหม่ ที่คุณจะต้องเอ่อเป็นอิสระนะคะ จากวงวงจรแย่ๆนี้สักทีนะคะ เอ่อ การตัดสินใจของคุณในครั้งนี้เนี่ยนะคะ มันความรู้สึกที่แอนได้จากไพ่เนี่ย คือมันเหมือนกับคนที่ถึงที่สุดแล้วอะนะ เจ็บจนถึงที่สุดนะคะ เจ็บจนถึงที่สุด ตื้อจนถึงที่สุด หรือเสียดายจนถึงที่สุดนะคะ มันถึงที่สุดแล้วนะคะ มันถึงที่สุดแล้ว แล้วในที่สุดคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะ มันไม่มีอะไรดีขึ้น แล้วมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น คือมันเป็นความรู้สึกของคนที่ อ่า ความอดทนของคนมันมีขีดจำกัดนะคะ แล้ววันหนึ่งที่มันถึงขีดจำกัดของคุณแล้วเนี่ย คุณรู้สึกได้แล้วว่า คุณอยากจะปลดปล่อยตัวเองจากตรงนี้นะคะ แต่ถามว่าคนคนนั้นของคุณเนี่ย ถ้าปล่อยให้เขาแก้ก็เป็นอย่างที่คุณคิดค่ะ ถ้าคุณรอเขานะคะ เขาจะไม่ทำนะ ถ้าคุณรอเขา เขาจะไม่แก้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องไหนก็ตามนะคะ เขาจะนิ่งเฉยนะคะ เขาจะลอยตัวอยู่เหนือปัญหา แล้วเขาจะปล่อยให้คุณ สุดท้ายแล้วก็คือคุณนะคะ ที่ต้องเป็นทั้งคนที่รับผลจากการกระทำนั้น และต้องเป็นคนที่แก้ปัญหาด้วยตัวเองอีกด้วยนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะ ไพ่ The World อยู่ตรงนี้นะ สิ่งที่คุณตัดสินใจเนี่ยมันนำพาคุณไปสู่โลกใบใหม่อย่างแน่นอนนะคะ และโลกใบใหม่ที่คุณจะก้าวไปเนี่ย ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ ความเข้มแข็งในใจคุณมันจะไม่ทำให้คุณไขว้เขวอีกแล้วนะ ความเข้มแข็งในใจคุณมันจะทำให้คุณเนี่ยมีกำลังในการที่จะจัดการกับทุกปัญหาที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนับจากนี้นะคะ ขอให้ชาวพิจิกเนี่ยเข้มแข็งนะคะ หลังจากนี้เนี่ยมันอาจจะมีหลายอย่างที่คุณจะต้องตั้งรับนะ บางท่านอาจจะต้องออกมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว บางท่านอาจจะต้องกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยที่ไม่มีเขา หรือบางท่านเนี่ยอาจจะต้องเอ่อออกมายอมรับความจริงว่าเขาไม่เลือกเรา หรือว่าบางท่านอาจจะต้องยอมรับว่าสุดท้ายคนที่จากไปไม่กลับมาหาเราแล้วจริงๆนะคะ มันอาจจะยากนะในตอนแรก แต่ว่าเชื่อเถอะค่ะ ถ้าคุณกล้าตัดสินใจที่จะเดินออกมาแล้ว อะไรก็ได้คุณไม่กลัวละที่จะต้องเผชิญนับจากนี้นะ เราเชื่อว่าชาวพิจิกเนี่ยพร้อม พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเจ็บแต่จบนะ โอเค สำหรับชาวพิจิกในคลิปนี้พอเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ